และหลายๆคนจะสงสัยว่าผื่นตุ่มๆพวกนี้เป็นหูดหรือไม่ วันนี้หมอจะมาเล่าเรื่องหูดของผิวหนังที่พบบ่อยให้ฟังค่ะสวัสดีค่ะ แพทย์หญิงนิศา พฤฒิกุลนะคะ ผื่นที่จะพูดถึงในวันนี้ค่ะ หูดที่จะเล่าให้ฟังเป็นหูดที่พบบ่อยทางผิวหนังนะคะ หูดที่พบบ่อยทางผิวหนังนั้นเกิดจากการติดเชื้อไวรัส HPV ค่ะ โดยทั่วๆไปหูดที่เกิดขึ้นตามผิวหนังนั้น มักจะไม่มีอันตราย มักจะไม่มีอาการค่ะ แต่ส่วนใหญ่เวลาขึ้นมาแล้วค่ะ บางรายอาจจะอยู่คงที่ยาวนาน หรือบางคนอาจจะหายได้เอง หรือในบางคนผื่นเริ่มโตมากขึ้น เพราะฉะนั้นนะคะ เวลาที่คนไข้มาปรึกษา มักจะกังวลเกี่ยวกับผิวหนังชนิดนี้ว่าเป็นหูดหรือเปล่า ควรจะรังเกียจหรือเปล่า หรือบางคนมีอาการเจ็บเพราะว่าอยู่ในบริเวณที่กระทบกระแทกบ่อยๆ เช่นฝ่ามือฝ่าเท้าค่ะ หมอก็เลยจะมาพูดถึงภาวะนี้ให้ฟังค่ะสำหรับในคนไข้ที่สงสัยว่าเป็นหูดหรือเปล่านะคะ การวินิจฉัยนั้นก็โดยส่วนใหญ่แล้วสามารถที่จะตรวจดูจากอาการทางผิวหนังและวินิจฉัยได้เลยนะคะ แต่ในคนที่ผื่นเป็นลักษณะไม่ค่อยนูนหรือเป็นบริเวณกว้างทำให้การวินิจฉัยไม่แน่ชัด เราสามารถตัดชิ้นเนื้อนำมาวิเคราะห์ว่าเป็นหูดหรือเปล่าได้ค่ะหูดนะคะ ถ้าเป็นคนในวัยที่อายุไม่มาก เช่นในวัยเด็ก ในวัยรุ่นนะคะ หูดที่เกิดขึ้นในคนไข้บางรายมักหายได้เองค่ะ ในเวลา 2 ปีค่ะ จากภูมิคุ้มกันร่างกายของเราเนี่ยแหละค่ะ แต่ถ้าหูดเกิดในวัยผู้ใหญ่นั้น อาการมักจะคงตัว แล้วก็ไม่ค่อยหายเอง และในบางคนมีอาการลุกลามมากขึ้นได้ค่ะ โดยเฉพาะในคนไข้ที่มีภูมิคุ้มกันต่ำหรือได้รับยากดภูมิ หูดอาจจะมีขนาดที่ใหญ่และเป็นบริเวณกว้างได้ค่ะสำหรับการรักษาหูดในปัจจุบันนะคะ เนื่องจากยังไม่มียาฆ่าเชื้อที่เป็นยาจำเพาะสำหรับการฆ่าเชื้อหูดค่ะ ดังนั้นการรักษาส่วนใหญ่จะเน้นไปที่การกำจัดหูดออกด้วยการจี้หรือการตัด หรือการใช้ยาที่ช่วยลดการแบ่งเซลล์ หรือมีการช่วยทำลายเซลล์เพื่อให้หูดหายไปค่ะสำหรับการทำหัตถการนะคะที่จะใช้ในการรักษาค่ะ อันแรกก็คือการพ่นไอเย็นหรือการทำ cryotherapy นะคะ ก็เป็นการเอา liquid nitrogen มาพ่นในบริเวณที่เป็นหูดค่ะ อันที่2ก็คือการจี้ไฟฟ้าหรือเรียก electrocautery นะคะ ก็สามารถจี้ตัดหูดได้ค่ะ อันที่3ก็คือใช้เลเซอร์ในการทำลายออกนะคะ เช่นการใช้เรื่องของ CO2 เลเซอร์ค่ะ อันต่อมาก็คือการตัดออกเลยนะคะ คือการใช้การผ่าตัดเอาออกเลย โดยเฉพาะในหูดที่เป็นบริเวณกว้างหรือเป็นค่อนข้างใหญ่ค่ะ อันต่อมาอีกอันนึงที่ใช้ก็คือการนำยาบางอย่างมาลง แล้วก็การใช้แสงเข้ามาช่วยค่ะ เรียกว่า Photodynamic Therapy ค่ะ และก็มียาในอีกกลุ่มหนึ่งนะคะ ที่นำมาใช้ในการลดการแบ่งเซลล์ค่ะ ก็สามารถนำมาใช้ในคนไข้บางราย เช่นการใช้ยาในกลุ่มเรตินอยด์นะคะ มีทั้งแบบทานและแบบรับประทานค่ะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ podophyllotoxin ค่ะ ที่นำมาใช้บ้างในบางกรณีค่ะ แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่เป็นกลุ่มยาที่เน้นมาช่วยในการกระตุ้นการปรับภูมิค่ะ เช่นการใช้ contact immunotherapy หรือการใช้เรื่องของ imiquimod หรือการใช้ยา immunotherapy บางอย่างเข้ามาเสริมในการรักษาค่ะ หูดของผิวหนังนะคะ เป็นเรื่องที่พบบ่อยนะคะ ส่วนใหญ่ไม่ได้มีอันตรายรุนแรงอะไรค่ะ แต่ที่คนไข้มาปรึกษาในส่วนหนึ่งเป็นจากการที่ผื่นโตมากขึ้นทำให้เกิดความกังวล หรืออันต่อมาคือคนไข้อาจจะรู้สึกว่าไม่มั่นใจในการที่มีผื่นชนิดนี้ เนื่องจากส่วนใหญ่ก็จะเป็นบริเวณที่เห็นชัดจากภายนอกค่ะ ถ้าคนไข้หรือคนใกล้ตัวนะคะ มีปัญหาที่สงสัยว่าจะเป็นหูดหรือเปล่าและอยากรักษาแนะนำพบแพทย์ผิวหนังค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ